สวัสดีครับ สอนลงโฆษณา Facebook ลักษณะเพิ่มจำนวนผู้เข้าชมหัวข้อนี้ ผู้ชมอาจจะเคยพบเจอ Keep Line หลายคนค้นหาวิธีการนี้นะครับ เมื่อเปิดลิงก์โผล่มาหน้าตาแบบนี้ จะพบเจอกับคำโฆษณาเพิ่มเติม ก่อนที่จะมีลิงก์ปลายทาง เขาเรียกว่าการ cover ลิงก์ไว้อีกทีหนึ่ง ช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจก่อนคลิกลิงก์ มีโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆก็จัดลงไป แต่มันเปิดในเว็บของ ไลน์ Keep ไม่ได้เกี่ยวกับ Facebook ดังนั้น ย่อผ่านเว็บที่มีชื่อว่า bit bit dot ly dot com นะครับ มีคลิปมาฝากที่ตัวไอมุมขวาในการสมัครใช้งานถ้าใครยังไม่คล่องนะ ย่อลิงก์เสร็จแล้วก็ทำการคัดลอกนำมาวาง เว็บไซต์ เดี๋ยวช่วงท้ายผมจะบรรยายตั้งแต่เริ่มต้นคลิกอะไร คลิกกดเลือกแคมเปญยังไง ตั้งค่านู่นนั่นนี่ กระทั่งดำเนินมาถึงหัวข้อนี้นะครับ ขอกล่าวสรุปก่อนเลยแล้วกัน จุดประสงค์นี้ ติดตั้ง ไลน์ ไลน์เวอร์ชันเก่านะ เวอร์ชันคือ เก้าจุดสี่จุดห้า ไปค้นหาการดาวน์โหลด หรือกด สาม จุดมุมขวาแล้วไปที่ตัว i คลิปที่เกี่ยวข้องนะครับ วิธีการดาวน์โหลดการใช้งาน วิธีการสร้าง คุณผู้ชมเขียนคำบรรยาย ลงไปในห้องแชทไลน์ว่างๆ กลุ่ม กลุ่มว่างๆ ที่มีแค่คุณคนเดียว เขียนคำบรรยายประมาณสัก สองสาม บรรทัดแรกให้ดึงดูด ลิงก์ปลายทาง ผมใช้เป็น ไลน์ Official Account จะใช้เป็นเว็บไซต์หรือลิงก์อะไรก็แล้วแต่นะครับ จากนั้นก็เพิ่มเติมคำโฆษณาที่มันดึงดูดสัก สองสาม บรรทัดเพิ่มเติมนะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วในห้องแชทไลน์ว่างๆ คุณผู้ชมกดค้าง ค้างไว้ เด้ง pop-up ขึ้นมา มองหาคำว่า Keep คุณผู้ชมคลิกเข้าไปใน Keep ในหน้าโปรไฟล์ครับ เมื่อกดเข้าไปใน Keep แล้วกดไปใน กดเข้าข้อความที่คุณผู้ชมบันทึกไว้ ขวามือนะครับ สัญลักษณ์แชร์ ในเวอร์ชันที่ผมให้คุณผู้ชมติดตั้งดาวน์โหลดนั้น มันมีการคัดลอกลิงก์ได้นะ แต่ว่าเวอร์ชันล่าสุดไม่สามารถทำได้ ดังนั้นก็ดูคลิปใน สาม จุดมุมขวาไปที่ตัว i นะ คลิปที่เกี่ยวข้อง หรือดาวน์โหลดไลน์เวอร์ชันที่ผมแนะนำ ผมจะเริ่มอธิบายตั้งแต่ขั้นที่หนึ่ง ใช้เบราว์เซอร์ Google Chrome แล้วลงชื่อเข้าใช้ Facebook คาไว้ในเบราว์เซอร์เรียบร้อยนะ ไม่จำเป็นต้องเปิดหน้าต่าง Facebook Profile นะ พิมพ์แค่ตัวจัดการโฆษณา เข้าไปในเว็บที่เกี่ยวข้องได้เลย ลิงก์ใดก็ได้ครับที่เกี่ยวข้องนะหน้าต้อนรับลักษณะนี้คลิกไปที่ตัวจัดการโฆษณา เป็นความรู้เพิ่มเติมสำหรับมือใหม่ที่จะเข้าไปใช้ตัวจัดการโดยไม่ต้องเข้าผ่าน Facebook นะครับ สามขีดมุมซ้ายมือ ไปที่ตัวจัดการโฆษณา เข้ามาแล้วคลิกสร้างปุ่มสีเขียวนะครับ สมมุติว่ามือใหม่ยังไม่เคยสร้างแคมเปญใดๆเลย คลิกตรงนี้ครับ ปุ่มสีเขียวชัดเจนมากนี่ครับจำนวนผู้เข้าชมเว็บไซต์หรือแคมเปญคลิกลิงก์ภาษาบ้านๆนะครับ ก็คลิกดำเนินการต่อ ตั้งค่าเกี่ยวกับแคมเปญก่อนนะครับ เริ่มตั้งแต่ ชื่อนะครับ และรายละเอียดแคมเปญอื่นๆ ก็เปลี่ยนแค่ชื่อแคมเปญก็พอแล้ว ต่อไปเข้าสู่หัวข้อชุดโฆษณาใหม่ ที่ผมจะสอน หัวข้อนี้นะครับ ปลายทางเป็นเว็บไซต์นั่นก็คือการ cover link โดยใช้ ไลน์ Keep นั่นเองครับหลีกเลี่ยงเรื่องของ keyword การตรวจจับ ของ Facebook ได้อย่างดีเลยทีเดียว ถ้าคุณเลือกรายวันคุณจะใช้ลูกเล่น พิเศษ เช่นการเร่ง ad การประมูล การกำหนดช่วงเวลาใช้ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณใช้รายวัน คุณสามารถคลิกเปลี่ยนเป็นตลอดอายุการใช้งาน ผมชอบใช้หัวข้อนี้นะครับ ตลอดอายุการใช้งาน กำหนดวงเงินทั้งหมด ยกตัวอย่าง หนึ่งพัน บาท กำหนดวันสิ้นสุดบวกลบไปสมมุติ ห้า วัน เดือนมีนา บวกลบ ห้า วัน ประมาณ ห้าหก วัน ในส่วนการแสดงเพิ่มเติมนั้นหมายถึง การเลือก เลือกแสดงตลอดอช่วงเวลาที่แสดงครับ กฎเกณฑ์นี้สามารถเปลี่ยนได้เฉพาะคนที่ยิงแบบตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่ฮะรายละเอียดสามารถติ๊กได้นะไปอย่างรวดเร็วครับ ก็เข้ามาศึกษากันเอาเองเกี่ยวกับกำหนดช่วงเวลากี่โมงถึงกี่โมง หัวข้อกลุ่มเป้าหมาย ขออนุญาตข้ามนะครับ จะรู้เพิ่มเติมเพราะแบ่งแยกเรื่องของกลุ่มเป้าหมายอีกหัวข้อหนึ่ง มีความซับซ้อนอยู่พอสมควร มีคลิปที่เกี่ยวข้องใน สาม จุดมุมขวาไปที่ตัว i ช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับนะ ตำแหน่งจัดวางก็ปล่อยอัตโนมัติ อาจจะมีการแจ้งเตือนเพียบขึ้นมาสีแดงไม่ต้องตกใจ โฆษณาเลือกเพจครับ คลิกเพิ่มเติมพิมพ์ keyword ของเพจ ชื่อเพจคุณ เมื่อค้นหาเจอแล้วก็ติ๊ก เพจที่ต้องการโฆษณา ชิ้นงานโฆษณาตรงนี้สำคัญนะครับ คลิกเพิ่มสื่อครับ เลือกรูปภาพหรือวิดีโอครับ ผมเลือกเป็นวิดีโอแล้วกัน ก็คลิกวิดีโอของบัญชีนะ ก็เลือกวิดีโอในเพจ เลือกแบบนี้ครับ เพราะว่าเราโพสต์ลงไปในเพจเรียบร้อยแล้ว ไม่จำเป็นต้องอัปโหลดให้เสียเวลาครับ เลือกแล้วกดถัดไป อาจจะมี pop-up แจ้งเตือน ก็คลิกแก้ไขไปตามที่เขาแนะนำนะครับ คุณอาจจะลืมกรอกข้อมูลบางอย่าง เมื่อคลิกแก้ไขเขาเลื่อนมา โอเค ก็กำลังจะกรอกอยู่พอดีมันก็แจ้งเตือนมา เพิ่มเว็บไซต์ นั่นก็หมายถึง เว็บ เว็บ Keep Line นะครับ เว็บ Keep Line ที่คุณไปย่อลิงก์เรียบร้อยแล้วนะ คัดลอกแล้วนำไปวาง ในช่องเว็บไซต์ นะ เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ดูตัวอย่างฝั่งขวามือ ปุ่มดำเนินการเลือกตามต้องการครับ รายละเอียดจุกจิกเพิ่มเติมก็อย่าลืมกดเข้าไปดูให้เรียบร้อยนะครับ อะไรที่เกี่ยวข้อง ในส่วนการติดตามไม่ไม่จำเป็นนะครับ ไม่ไม่ต้องสนใจใดทั้งสิ้น เพราะว่าสร้าง Facebook Pixel หรือการติดตามเพื่อไปทำโฆษณาแบบ conversion อะไรต่างๆ ไม่ต้องสนใจนะครับ ถ้าสินค้าของคุณไม่ได้สอดคล้องในลักษณะนั้นก็ปล่อยผ่าน เกี่ยวกับการทำโฆษณาแบบ conversion นั่นเองครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมกันเอาเองนะครับ เกี่ยวกับ หัวข้อ conversion ในการติดตามนะครับ บางคนงงว่าเอ้ยการติดตามมันคืออะไรวะนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มเว็บไซต์ ในวัตถุประสงค์เพิ่มผู้เข้าชมเว็บไซต์นั่นเองครับ Line Keep ซึ่งย่อลิงก์เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนการสร้าง Line Keep ก็อยู่ในตัว i มุมขวานะครับ ไปดูคลิปที่เกี่ยวข้อง หรือกรอหรือย้อนกลับไปดูช่วงต้นคลิปนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ตามไม่ทันหรือไม่เข้าใจยังไง ต้องการให้ผมเป็นติวเตอร์ ผมรับเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดออนไลน์ เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับ คอร์สเรียนออนไลน์ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับยินดีให้บริการครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ